อ้าวทุกคนในที่สุดเราก็มาถึงสนามบินกันสักทีนะจ๊ะ แม่ว่านะ เนี่ยเดี๋ยวเราต้องรีบขนของย้ายเข้าไปในสนามบินกันเนาะ แล้วเดี๋ยวเราก็ต้องให้เขาตรวจเช็คสัมภาระกันแป๊บนึงนะจ๊ะ อุ้ยนี่มันสนามบินอะไรอะคะแม่ อ๋อ นี่มันคือสนามบิน Playmobil International Airport ไงจ๊ะ พวกเราเพิ่งเคยมาครั้งแรกเลยจ้ะ ใช่แล้ว ก็แม่ไม่เคยให้ มีทริปไหนบ้างล่ะที่พวกเราได้มีโอกาสขึ้นเครื่องบินกันแบบนี้ ทุกคนก็คงตื่นเต้นใช่ไหมล่ะ จะว่าไปพ่อก็ตื่นเต้นนะเนี่ย ทุกคนคะ กรุณาวางสัมภาระที่มีขนาดฟิตพอดี แล้วก็วางลงไปในนี้เลยนะคะ เอาเอมม่าขึ้นไปทำอะไรบนนั้นนะจ๊ะ เอาก็เห็นบอกให้วางอะไรก็ได้ที่ฟิตพอดี เอมม่าก็เห็นว่าเอมม่าฟิตพอดี เอมม่าก็เลยไปนะ เอ๊ะ ว่าแต่เครื่องนี้มันเครื่องอะไรอะคะ อ๋อ มันคือเครื่องตรวจหาวัตถุอันตรายวัตถุต้องสงสัยนะจ๊ะ เอมม่ามีไหมอะคะ เอมม่าไม่มีหรอ เดี๋ยวเอมม่าไปเอามาจากที่บ้านให้นะ อ๋อ พี่ไม่ได้ต้องการจ้ะ ไม่มีอะดีแล้ว ตอบจ้าต่อไปเชิญเลยค่ะ เดี๋ยวฉันวางกระเป๋าไว้ตรงนี้แล้วฉันก็ต้องเดินลอดช่องตรงนี้สินะ ง่ายนิดเดียวเอง จริงๆแล้วมาสนามบินเนี่ย มันช่างมีเรื่องยุ่งยากเหมือนกันนะเนี่ย ตายแล้วนี่มันเสียงอะไรอ่ะ เอ๊ะ นั่น ฮันน่า เธอมีอะไรอยู่บนร่างกายเธอนะ เธอพกมีดพกอะไรมาหรือเปล่านะ เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นน่ะ ฮันน่า หรือว่าจะเป็นอะไรนะ เป็นกางเกงเหรอ เป็นซิปหรือเปล่าลูก เป็นรองเท้าหรือเปล่าลูก เดี๋ยวขอพี่ตรวจอีกทีนะจ๊ะ หนูไม่มีวัตถุดิบต้องสงสัยอะไรทั้งสิ้นนะคะ วัตถุอะไรต่างๆไม่มีทั้งนั้นแหละ อ๋อ พี่รู้แล้วจ้ะ เสียงมันมาจากที่คาดผมของหนูไงเนี่ย ที่เป็นโบแล้วมันก็มีเหล็กอยู่ด้วยนะ อ๋อ งั้นเดี๋ยวหนูถอดให้นะคะ ไม่เป็นไรหรอกจ้า เดี๋ยวหนูก็ผ่านไปได้แล้วแหละ มันไม่ได้เป็นวัตถุอันตรายอะไร ได้ค่ะ งั้นถัดไปเป็นใครอ่ะ ตาฉันแล้ว ต้องรบกวนให้ เอากระเป๋าเป้วางไว้แล้วก็เอากล้องออกด้วยนะจ๊ะ ฮะ เอากล้องออกเหรอคะ ไม่ได้นะคะ ผมเป็นตากล้องตัวยงของครอบครัวโฟเกลเลยนะ ผมต้องถือกล้องไว้ตลอดเวลาสิ โอ้ยลูกจ๊ะ แค่วางกล้องแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เอามาสวมใส่ใหม่ก็ได้แล้วจ้ะ อ่ะก็ได้ฮะ ตาผมแล้วนะ เอ๊ะ ทำไมมันดังบีบบีบบีบอีกแล้วล่ะ เกิดอะไรขึ้นนะฮะ มีอะไรที่ตัวผมมันมีวัสดุอะไรอยู่หรอ เดี๋ยวขอพี่ตรวจนิดนึงนะครับ เอ๊ะ มันจะเป็นอะไรนะ ตรงนี้ก็ไม่มี ตรงนี้ก็ไม่มี อ๋อ พี่ว่าต้องเป็นกางเกง วันนี้ใส่กางเกงในแล้วมันมีซิปมีอะไรติดอยู่หรือเปล่า เข็มขัดด้วยหรือเปล่าเนี่ย อ๋อ ใช่แน่เลยฮะ ผมว่าน่าเป็นเข็มขัดผมแน่เลย อ่ะ เดี๋ยวพี่ให้ผ่านละกัน โอเคครับ ขอบคุณครับ ตอนนี้ผมก็เอา กล้องถ่ายรูปมาใส่ได้แล้วสินะ ได้แล้วค่ะ ว่าแต่เอ๊ะ เอมม่าหายไปไหนอะคะ คุณพ่อคุณแม่ แม่ก็ไม่เห็นเอมม่าเลยค่ะ พ่อก็ไม่เห็นนะ โอ้ยแย่แล้ว เอมม่าหายไปอะ โอ้ยแม่จะหาที่ไหนแล้วเนี่ย เอาลูกๆทุกคนช่วยกันมองหาเอมม่านะ เย้สนุกจังเลยอะ เอมม่าจะนั่งอยู่บนสายพานนี้แหละ จะนั่งทั้งวันเลย สายพานมันวิ่งไปวิ่งมาดูสิ เฮ้ยคุณ ผมหาเอมม่าไม่เจออะ มองทางนั้นก็ไม่เจอ มองทางนี้ก็ไม่เจอ ผมก็หาไม่เจอฮะ ทำไงดีฮะแม่ ทำไงดีฮะพ่อ หรือว่าเอมม่าจะอยู่ในกระเป๋าสัมภาระหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปเช็คดูอีกทีนะ เดี๋ยวทางเราจะลองช่วยหาอีกทีนะคะ อุ้ยช่วยกรุณาหน่อยนะคะ ดิฉันรู้สึกกังวลมากเลย ลูกสาวคนเล็กของฉันหายไปไหนก็ไม่รู้น่ะ ได้ค่ะไม่ต้องห่วงนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการช่วยตามหาลูกสาวของคุณอย่างเต็มที่เลย ดิฉันขอประกาศนิดนึงนะคะ ผู้โดยสารคนไหนเห็นเด็กอายุ3ขวบ ชื่อเอมม่าโฟเกลกรุณาแจ้งให้ประชาสัมพันธ์ทราบด้วยนะคะ เย้สนุกจังเลย สนุกจังเลย เอมม่าไม่อยากไปไหนแล้ว เครื่องนี้นี่มันวิ่งตลอดเวลาเลย ฉันว่าเดี๋ยวเรามาหาเอมม่าในกระเป๋ากันดีกว่านะ เอมม่าจะอยู่ในนี้ก็ได้นะ เอมม่าซ่อนตัวอยู่ในนี้หรือเปล่า เอมม่าซ่อนตรงไหนอะ นี่ไม่ใช่เวลาซ่อนแอบนะ ฉันไม่แน่ใจว่าจะมีคนมาหรือเปล่านะคะ เอานี่ไงลูกสาวของคุณมาแล้วนี่ไง หนูอยู่นี่ค่ะ เมื่อกี้ประกาศหาหนูทำไมอะคะ เอาเอมม่าแม่ตกอกตกใจหมด หายไปไหนมาลูก หนูแค่นั่งเล่นตรงสายพานตรงนั้น ทำไมไม่มีใครมองเห็นหนู หนูไม่เข้าใจเลยจริงๆ เอาเป็นว่า หมดเรื่องหมดราวสักทีเนาะ เพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวพ่อต้องไปตรวจไฟล์ดูดิ ว่าเราต้องไปขึ้นเครื่องที่ gate ไหนนะ พ่อยังไม่ได้เช็คเลย อันนั้น flight เราใช่ไหมนะ 4841ใกล้จะออกแล้วนี่นา ใกล้จะออกเต็มทนแล้ว เดี๋ยวพ่อต้องไป print boarding pass ก่อนนะลูก ลูกทุกคนน่ะ รออยู่ตรงนี้ก่อนนะ อย่าไปไหนนะ เดี๋ยวพ่อมาแป๊บเดียว ค่ะ เดี๋ยวหนูรออยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนแน่นอนค่ะ ไปไวๆนะคะพ่อ ไอ้เครื่องนี้มันใช้งานยังไงเนี่ย มันเป็นเครื่องเช็คอิน แล้วก็จะได้ boarding pass อัตโนมัติ ไม่เห็นจะได้เลย ไหนลองใหม่อีกครั้งดีกว่านะ ก็ไม่ได้นี่นา ทำไมถึงไม่ได้ล่ะ ฉันต้องเรียกพนักงานมาให้ช่วยดูให้หน่อยละ มึงมีเหตุขัดข้องอะไรหรือเปล่าเนี่ย โอ๊ย ทำไมมีเรื่องมีราวตลอดเลย ไม่มีอะไรราบรื่นเลยฮะ เฮ้ย คุณครับ คุณครับ คุณช่วยมาดูเครื่องให้ผมหน่อยสิครับว่ามันมีเหตุขัดข้องอะไรขึ้นน่ะ เดี๋ยวฉันช่วยดูให้นะคะ เอ๊ะ เครื่องก็ทำงานปกตินี่คะ ว่าแต่คุณ คุณทำถูกวิธีหรือเปล่านะ ผมก็เสียบอย่างเงี้ยทำไมมันไม่ได้นะ อ๋อ ก็เพราะว่าคุณน่ะเสียบผิดด้านนะคะ มันต้องคว่ำหน้าอย่างนี้ต่างหากล่ะ เนี่ย คุณเสียบเข้าไปอย่างนี้นะคะ แล้วคุณก็จะได้ boarding pass ออกมาปริ้นออกมาอัตโนมัติ โอ้ย หน้าแตกเลยแฮะ ฉันนี่มันน่าอายขายหน้าชะมัดเลย เดินทางปลอดภัยนะคะ ครอบครัวนี้นี่มีปัญหาเยอะจังเลยเนาะ เย้ พ่อมาแล้ว พ่อมาแล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลาในการขึ้นเครื่องแล้วสินะ คุณพ่อคะ เราต้องรีบไปกันแล้วค่ะ เครื่องจะออกเต็มทีแล้ว ฉันว่าคุณต้องรีบวิ่งแล้วนะคะ เพราะว่าเครื่องอ่ะใกล้จะออกมากๆแล้ว อ่ะ ทุกคน ตอนนี้เราต้องสวมวิญญาณนักวิ่ง สู้ฟัดนะจ๊ะ ต้องวิ่งไปถึงเกตที่เราต้องไปเป็นเกต C5 นะลูก รีบวิ่งเดี๋ยวนี้เลย โอ้ย ป้าทุกเราทุกคน จ้ำกัน โอ้ย พ่อมาถึงคนแรกแฮะ เอา แต่เครื่องบินลำนั้นมันออกไปแล้ว หรือว่ามันจะเป็นเครื่องบินที่เราต้องไปกันน่ะ โอ้ย ทำไงดีอะ ขอโทษนะคะ ไม่ทราบว่าเครื่องบินเมื่อกี้นี้ เป็นเครื่องบิน ไปไหนเหรอครับ อ๋อ เป็นเครื่องบินที่ไปเพลย์โมบิลมายอร์กาค่ะ โอ้ย ตายแล้ว รู้สึกว่าเราจะตกเครื่องกันแล้วละสิ พลาดซะละ ฉันต้องเสียใจด้วยนะคะ ทำยังไงดีล่ะคะ ผมจะบอกกับลูกๆยังไงดีว่าเครื่องบินออกไปแล้ว ว่าพวกเรามาไม่ทันกันน่ะ แย่จังเลย